Anime World Tower Defense คลิปนี้ครับทุกคนเดี๋ยวเรามารีวิวโทโดโรกิในร่างของกรอบทองกันนะครับผมก่อนที่จะเข้าไปดูคลิปนี้ครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยครับก่อนที่เราจะเข้าไปดู skill ในเกมนะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันที่ stat กันก่อนนะครับเมื่อกี้เครื่องติดพูดติดจะขัดอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันที่ stat กันเลยครับโทโดโรกิในร่างกรอบทองตัวนี้นะครับทุกคนผม evo เป็น ห้า ดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตัวไหนที่กรอบทองนะผมจะชอบที่จะ evo เป็น ห้า ดาวนะทุกคนเพราะว่ารู้สึกว่าตัวมันจะเก่งนะครับผมอย่างเช่นพวกลูฟี่อะไรอย่างนี้นะทุกคนเก่งใช้ได้เลยนะครับผมมาดูกันที่ stat พื้นฐานของเจ้าโทโดโรกินะครับผมโทโดโรกิครับทุกคนผมรีเอ่อ stat ประมาณนี้เลยนะครับหนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยนะทุกคน category ก็ติดประมาณนี้เลยนะครับติดเยอะมากเลยนะนี่โพดิกี้ Frozen Heart โอ้ยติด category เก่งๆเยอะมากเลยนะทุกคนยังก็ติดนะครับผมอ่ะ leader skill ไม่มีนะครับเพราะว่าเป็นแค่ตัว R plus นะทุกคนมาดูที่ stat ของมันครับทุกคน Attack นี่เยอะมากเลยนะครับ สี่พันสี่ร้อย ครับ Speed อยู่ที่ หก ดี พี เอส อยู่ที่ เจ็ดร้อย นะครับผม ระยะแรงอยู่ที่ สี่สิบเก้า การวางตัวอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ เลเวล หกสิบห้า นะครับทุกคน ดี พี เอส นี่น้อยมากเลยนะทุกคน แต่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ามันจะยังไงนะ เราต้องเข้าไปดูกับ skill กันในเกมนะครับผม เผื่อมันเก่งนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันที่ skill กันในเกมกันเลยครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่โมเดลของโทโดโรกินะครับทุกคนก็ติดลิขสิทธิ์นะทุกคนมันก็เลยเป็นอย่างนี้นะครับมันไม่ค่อยเท่เท่าไหร่นะทุกคนแย่จังเลยนะครับผมทุกเกมก็ลบ My Hero ออกไปไม่ก็เปลี่ยนโมเดลเปลี่ยนสีนะทุกคนอ่ะเจ้าโทโดโรกิตัวนี้ติดอ่อ Frozen Heart เอ ที เค หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมวางตัวเริ่มต้นครับทุกคน damage จะอยู่ที่ เก้าพันสามร้อย นะครับผมการโจมตีเป็นรูปแบบ Circle เอ โอ อี นะทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตเซคีปสักครู่เฮฟเคมาดูกันที่การโจมตีแรกครับทุกคนอ่าจะเป็นการยิงไฟออกไปนะครับทุกคนแล้วก็ passive พิเศษของมันทุกคนเผาไหม้ศัตรูนะครับดิวอ่อ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ damage ห้าครั้งนะอ่าก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับทุกคนเอ่อท่านโจมตีถัดไปมีไหมมีนะครับ Ice Sprite นะทุกคนจาก Circle เอ โอ อี เป็น Circle Cone เอ้ยไม่ใช่ Cone เอ โอ อี นะทุกคนไม่ใช่ Circle Cone โอ้ยทำไมคลิปนี้มันติดติดขัดเยอะจังเลยอะ damage ครับทุกคนจะอยู่ที่ ห้าหมื่น นะครับผมเฮ้ยทุกคนร่าง R plus แต่ damage อยู่ที่ ห้าหมื่น นี่ไม่ขี้เหร่นะครับผมการโจมตีก็ประมาณนี้เลยนะทุกคนไอ้พวกตัวน้ำแข็งก็จะการโจมตีไม่ค่อยสวยอยู่แล้วนะครับยกเว้นไอ้เจ้าหญิงหิมะลูเคียของเรานะทุกคนอันนั้นสวยจริงนะครับผมการโจมตีถัดมาครับทุกคน damage จะอยู่ที่ หนึ่งแสนเลยเหรอ สามหมื่นแปดพัน นะครับผมมันจะเป่าไฟอย่างนี้นะทุกคนอ๋อไม่ค่อยสวยนะครับผมแต่ damage เยอะมากเลยนะทุกคนนี่มันเป็นตัว R plus นะครับแต่ damage ไม่ขี้เหร่เลยนะทุกคนการโจมตีถัดไปมีไหมมีครับ Frozen Heart ครับทุกคนเอ้ย Frozen Heat ทุกคนการโจมตีเป็นรูปแบบ เอ โอ อี นะครับผมนี่ก็เป็นขั้นสุดท้ายแล้วนะทุกคนแล้วก็มี passive ใหม่ครับ Ice Flame ครับทุกคน ทำ damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้า ครั้งนะครับผมแล้วก็แช่แข็งศัตรูอีกนะเฮ้ยอ๋อมันก็คือเอา passive ของ flame แล้วก็ไอรวมกันเลยเว้ยทุกคนทั้งแช่แข็งเลยแล้วก็ทั้งเผาไหม้นะครับผม damage จะอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับระยะอยู่ที่ เก้าสิบเก้า นะทุกคน cooldown อยู่ที่ แปด วินาทีเฮ้ยทุกคนนี่มันถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเก่งเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามา buff ไอจังกันดูนี่ครับ buff เอาจังเข้าไปครับทุกคน damage จะอยู่ที่ หกแสน เฮ้ย เอาจริงผมประทับใจนะผมประทับใจมาก damage ไม่ขี้เหร่ครับทุกคนสมกับที่ผม อีโว ห้า ดาวไปนี่น่าจะเป็นตัวหนึ่งที่ติด meta ก็ได้นะทุกคนคือมันเป็นตัวเก่งอะทั้งเผาไหม้ทั้งแช่แข็งศัตรูนะทุกคนเรา buff ออไม้เข้าไปดีกว่าครับแล้วมาดู damage กันนะ buff ออไม้ไปเรียบร้อยครับทุกคน damage จะอยู่ที่ แปดแสน ไม่ขี้เหร่นะทุกคนสำหรับตัว R plus นะครับเฮ้ยอันนี้ใช้ได้ใช้ได้ทุกคน แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับผมสามารถวางได้ทั้งหมด สาม หรือ สี่ ตัวนะ น่าจะ สาม อ่ะ สาม ตัวนะครับผมอ่าประทับใจทุกคนตัวนี้ใช้ได้นะครับสำหรับโทโดโรกินะก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเก่งเลยนะครับทุกคนอ่ะคลิปนี้ก็คงประมาณแค่นี้ละกันนะครับผมไม่ชอบฝากกดไลค์แชร์กด subscribe เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากครับ แล้วเจอกันครับบ๊ายบาย